อาหารคาวหวาน ผลไม้ เครื่องดื่ม เครื่องนุ่งห่ม ที่หลากหลายถูกจัดเรียงรายไว้ภายในบ้านแต่ละหลัง เพื่อประกอบพิธีกรรมแซนโฎนตา ประเพณีบุญเดือนสิบของชาวสุรินทร์
สำหรับวันโดนตาเป็นประเพณีถือปฏิบัติมาช้านานเป็นประเพณีอันดีงามที่ลูกหลานได้มีโอกาสแสดงถึงความมีกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณได้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายทั้งที่มีชีวิตอยู่ที่ล่วงลับไปแล้ว
ในห้วงวันขึ้น 14 ค่ำเดือนสิบ ถึงวันแรม 15 ค่ำเดือนสิบ ประชาชนชาติพันธุ์ส่วยและเขมรถิ่นอีสานใต้แถบจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ เรียกว่า แคเบ็ณฑ์ จะมีการประกอบพิธีกรรมบูชาระลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าประเพณีแซนโฎนตา
พอถึงเวลาแซนเบนเนาะเขาก็จะเดินแซนตามบ้านนั้นทีบ้านนี้ทีเนาะช่วยกันเรียกคนที่ล่วงลับไปแล้วเรียกชื่อเรียกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขณตรงนั้นเนาะ
เมื่อถึงวันแรม 14 ค่ำเดือนสิบของทุกปี กลุ่มชาติพันธุ์เขมร ถือเอาวันนี้เป็นวันประกอบพิธีกรรมเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษตามความเชื่อในศาสนาผีดั้งเดิม ว่าในห้วงแคเบ็ณฑ์หรือเทศกาลสารทเดือนสิบ ประตูยมโลกจะปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กลับมาเยี่ยมญาติ และได้มารับประทานอาหารที่ลูกหลานได้จัดเตรียมไว้ให้ พอวันรุ่งขึ้น ในวันแรม 15 ค่ำเดือนสิบ ดวงวิญญาณก็จะกลับคืน จึงมีการทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศล และห่อสัมภาระ ของใช้ อาหาร และอื่น ๆ ตามแต่ลูกหลานจะให้ติดตัวไปด้วย
รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำบุญให้กับบรรพบุรุษเรา เพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะรอลูกหลานณวันนี้1 ปีมีครั้งหนึ่ง
เบญทมเนี้ยคือสำคัญมากเลยนะสำหรับพี่นะก็ลางานมา5 วันเพื่องานนี้เลยเนาะก็คือตั้งใจแบบว่ามาทำ ตั้งใจจริงๆพอได้ทำแล้วก็รู้สึกดี
แซนโฎนตา กิจกรรมที่แฝงไปด้วยกุศโลบายของคนในอดีตที่ส่งต่อความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณในอดีต เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้อยู่คู่กับลูกหลานในอนาคตในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ต่อไป